คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องทรายสีเพลิงซึ่งมีนักแสดงมากฝีมือมาร่วมแสดงด้วยดังนั้นในยามที่ต้องเข้าฉากด้วยกันแต่ละคนจึงไม่มีใครยอมใคร
ตอนนี้อ่าผมผู้ชายไปปั๊บเออเยอะเยอะเยอะ เยอะไปนิดนึง
เริ่มใหม่เลย
ไปกันไปกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ทรายมาให้กำลังใจคนเก่งอะค่ะ
ปั๊บจุ๊บเออจุ๊บโอ้โหนี่
คุณอย่าลืมเอาการ์ดแต่งงานไปแจกด้วยนะ แต่ถ้าไม่กล้าเนี่ย เดี๋ยวทรายช่วยแจก เดี๋ยวก็ ทรายห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องทำเซอร์ไพรส์ ฉันอยากจะ
ลงนั่งนะลงนั่งไปแล้วนะ
ชอบนะว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ไปเลย อันนี้นั่งอยู่แล้วนะนั่งอยู่แล้ว
ร้ายจริงๆมันร้ายเกินไปแล้ว
แอะแอะเต็มไปด้วยการเล่นเยอะ เล่นใหญ่ ไปถึงเล่นด้วยอารมณ์ส่วนตัวล้วนๆ พูดเลยว่ากองเนี้ยไม่ธรรมดาเจ๋งเจ๋ง
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากละครเรื่องนี้มีบทที่แสนจะดราม่าเชื่อเฉือนอารมณ์เรียกว่าเครียดกันทั้งเรื่อง ยามว่างในกองถ่ายจึงต้องหากิจกรรมมาคลายเครียด
ต้องแต่แต่
เมื่อวันที่เม
คิดว่าพี่สนคงสามารถทำได้
เดือนหน้า
ไปตรงนี้
เตรียมตัว
ดีวันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย คนจีนนี่อันนี้ไป
แอะ ด้วยการร้องเพลงจีน ซึ่งร้องได้แค่คนละท่อนสองท่อน สรุปว่าวันนี้จะจบเพลงไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะแม้เพลงที่ร้องจะเป็นภาษาจีนแต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้กำกับและนักแสดงในกองนี้ลดความพยายามลงไปได้เลย
นะ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？你问我爱你有多深？
ลิปซิงค์ไงมันประจำ
พี่อ๋อก็ต้องมีซ้อม
我的心也深，我的爱也深，也连也连带。
คุณพระช่วย ตั้งใจกันมาก มีสมาธิมาก และก็จริงจังมากกับการฝึกร้องเพลงจีน เอ๊ะ ทุกคนคะ ทำเพื่อ
你问我爱你有多深，我爱你有几分？